สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับจะมานำเสนอ การแก้ปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อ ซึ่ง ในการทำเกษตรนะครับข้อต่อบางครั้งมันอาจจะหักนะครับ ทำให้ มันเราไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ประหยัดช่วยกันนะครับไม่ใช่ว่าการเกษตรเป็นการลงทุนนะครับการลงทุนไม่ใช่ทางออกนะครับเพราะว่าวิธีการเกษตรทำยังไงก็ได้ขอให้ ลดต้นทุนนะครับสำหรับอุปกรณ์วันนี้นะครับก็จะมีข้อต่อที่ หักที่ใช้แล้วนะครับ เราจะมาสอนวิธีการ ดึงให้มันออกนะครับ ก็จะมีข้อต่อแล้วก็ มีเลื่อยนะครับมีเลื่อย มีไฟแช็ก เลื่อยก็ ซื้อตามร้านค้านะครับไขควงนะครับ กาวนะครับแล้วก็ ครีมนะครับ ครีมแล้วก็ ถุง พลาสติกนะครับเวลาทากาวมือเราค่อยไม่เปื้อนนะครับ สำหรับวิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอขั้นตอนในการ ดึงข้อต่อที่มันหักคา ท่อ PVC ของเราออกนะครับ สำหรับขั้นแรกนะครับเราได้ข้อต่อมา ยาวๆนะครับเราก็ต้องตัดซะก่อนนะครับ ตัดให้มันสั้นๆซะก่อนนะครับ ตัดประมาณสัก ครึ่งเซนนะครับ ตัดครึ่งเซน ตัดให้มันสั้นๆพอประมาณไม่ใช่ว่ายาวนะครับเวลา เรา ใส่กาวนะครับ ใส่กาวใส่อะไร ในการทำเกษตรนะครับเผื่อเราไปทำ อยู่ที่สวนนะครับซึ่งห่างไกลร้านค้านะครับเราขี้เกียจเข้ามาซื้อใน หมู่บ้านในเมืองนะครับ ก็สามารถดัดแปลงได้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำยังไงนะครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับ <coughs> ตัดเสร็จแล้วนะครับ ทำความสะอาดตรงขอบมันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เปิดฝากาวนะครับ เปิดฝากาวแล้วก็ เอากาว ทาตรง นี้นะครับ เราจะทาไปทีละด้านนะครับ เราก็ทาไปเลยนะครับ ทาอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากทาแล้วนะครับก็ อันนี้ก็ห่างไกลกับ ถังกาวหน่อยนะครับ อันนี้ก็เอาไฟเผานะครับ ไฟก็วันนี้ลมหน่อยนะครับมันหนาว อันนี้ก็ หลังจากมัน ลุกพอประมาณนะครับ ก็ กาวมันจะไป เอาความร้อน นะครับไฟจะทำให้ความร้อนของกาวนะครับมันหมดนะครับเวลาเราดึง อย่างนี้นะครับ ค่อยๆดึงนะครับอย่างนี้นะครับ ดึงออกมาไม่ค่อยง่ายนะครับนี่ก็จะเป็น รอยกาวนะครับรอยกาวตรงเก่า นะครับส่วนด้านนี้ก็ทำคล้ายๆกันแต่ข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะ สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับเดี๋ยวจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มัน ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวดูอีกนะครับ มันจะออกง่ายนะครับไม่เหมือนเราเวลาเรา ดึงนะครับดึงข้อต่อนะครับก็ไม่ค่อยไม่ต้องดึงเยอะเพราะว่าเวลาไฟมันลนมันจะเปื่อยนะครับ เปื่อยมันจะเราค่อยๆดึงออกมานะครับ รอประมาณสัก30 วินาทีนะครับ ไฟมันก็จะเผา กาวนะครับ เพราะว่า ทำไมถึงใช้กาวนะครับเพราะว่า นี่นะครับ ค่อยๆดึงนะครับ เวลาเราอยู่ทุ่งนานะครับบางครั้งเผื่อจะไปหาน้ำมันอะไร น้ำมันเบนซินน้ำมันโซล่าอย่างเงี้ย มันหายากนะครับ เราก็ใช้กับบางครั้งนี่เห็นไหมครับ ก็ค่อยๆดึงออกทีละน้อย ค่อยๆดึงออกนะครับ ดึงออกนะครับ มันถึงบางครั้งมันก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่ก็พอ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับตัวนี้นะครับเราก็ ใช้สวมกับ ข้อต่อได้นะครับเพราะก็จะเท่ากันพอดีข้อต่อ ใช่ครับอย่างนี้นะครับ สามารถ ใช้ได้นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นการสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับไม่ใช่ว่าการเกษตรจะเป็นการลงทุนทำเกษตรนะครับ <coughs> บางครั้ง งานเกษตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์การ ปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ การลงทุน มันลงทุนไปแล้วเผื่อจะได้กำไรนะครับเราจะมีวิธีการยังไงที่มันลดต้นทุนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบการนำเสนอคลิป วิธีการแก้ปัญหาข้อต่อหักนะครับ สำหรับช่อง เกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับ ก็ขอขอบคุณ พี่น้องๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ ติดตามนะครับ ขอขอบคุณ ชาวเกษตรนะครับขอขอบคุณครับ